พบกับช่วงจ๋อมแจ๋มเข้าครัวอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาพบกับอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็มีความอร่อยด้วยนะคะ เมนูง่ายๆเมนูนี้นะคะ ใช้นะคะผักกาดขาวค่ะทุกคนนะคะ ผักกาดขาวล้างน้ำไว้อย่างดีแล้ว แล้วก็ตั้งหม้อขึ้นมาเลยนะคะ ตั้งหม้อน้ำให้เดือดๆแล้วก็เอาผักกาดขาวเนี่ยลงไปนะคะ ทุกคนลงไปลวกให้สุกเพื่อให้ผักกาดอ่อนเวลาที่เราจะห่อนะคะสุกี้โรลนะคะจอมจะพาทุกคนทำเมนูสุกี้โรลก็จะได้นะคะ ง่ายๆนะคะ ผักใบไม่แตก พอลวกลวกลวกแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคนเอาใบผักกาดขาวที่เราลวกแล้วเนี่ยมาน็อกน้ำเย็นด้วยความรวดเร็วเพื่อให้สีของผักกาดยังคงมีความสดอยู่ ซึ่งจ๋อมก็ได้เตรียมนะคะ หมูหมักนะคะ แล้วก็ใส่เส้นวุ้นเส้นไปใส่สามเกลอนะคะพริกไทยรากผักชี แล้วก็ เทียมนั่นเองตำให้เข้ากันก็หมักไว้นะคะ แล้วจ๋อมก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไปด้วย เพราะเราจะทานคล้ายๆกับสุกี้นะคะ แต่ห่อด้วยใบผักนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ หลังจากที่เราบีบน้ำออกจากใบผักกาดขาวแล้วนะคะ ให้ใช้ช้อนนะคะ ตักหมูที่เราเตรียมไว้อะค่ะ มาใส่ลงไปใบผักกาดนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนพับซ้ายพับขวานะคะ ม้วนให้เป็นโรลแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราเอาไปต้มเนี่ยน้ำคลุกคลิกเนี่ยมันจะเข้ากันมากเลยนะคะ เอาเริ่มม้วนเลยนะคะ ตามวิธีในคลิปเลยนะคะ แบบนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ พอม้วนแล้วก็เอาวางไว้นะคะ น้ำหนักของหมูและและสิ่งที่เราห่อทับซ้ายทับขวาเนี่ยก็จะทำให้โรของเขาอยู่เป็นแบบนี้เองนะคะ ทุกคนจอมจะมีการเตรียมน้ำซุปไว้นะคะ ในวันหยุดไว้สำหรับทำเมนูที่หลากหลายนะคะ พอเราได้ตัวของผักกาดที่ห่อด้วยหมูแล้วนะคะ จอมก็เอาทุกทุกอันทุกโรนะคะ ไปวางในกระทะค่ะเรียงแบบสวยงาม แล้วก็ตักน้ำซุปนะคะ ที่มีแครอทแล้วก็หัวไชเท้าอยู่แล้วนะคะ เอามาต้มแบบว่า ต้มตัวของผักนะคะ แล้วก็หมูที่เป็นโรเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไฟแรงมากนะคะ ค่อยๆต้มไปเขาจะค่อยๆสุกแบบที่ยังมีความนุ่มอยู่ค่ะ ให้น้ำพอท่วมก็พอนะคะ ทุกคนรอเขาเดือด นะคะ สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งระหว่างนั้นก็เตรียมหั่นพริกนะคะ หั่นกระเทียมไว้ ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดหน่อยก็ใช้พริกสดเยอะหน่อยนะคะ ซอยๆๆเป็นบางๆไว้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ รอให้หมูสุกก่อนนะคะ หมูที่อยู่ข้างในม้วนผักกาดสุกก่อน ต้มไว้นะคะ ใช้เวลาสักไม่เกิน สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ ทุกคนหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะจอมได้หั่นนะคะ เห็ดเห็ดเป็นแว่นๆลงไปด้วยนะคะ หัวไชเท้าแล้วก็แครอทในน้ำซุปเนี่ยค่ะทำให้หน้าตาของสุกี้โรของจอมเป็นแบบนี้เลยนะคะ นอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ด้วยนะนะคะ เป็นแบบนี้เลยทุกคนทำไม่ยากใช่ไหมล่ะนะคะ เมนูที่จอมทำเนี่ยทำไม่ยากหรอกนะคะ ทุกคนทุกคนทำได้ตามแบบนี้ง่าย ๆนะคะ เอาล่ะทุกอย่างเสร็จหมดแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะโรยกระเทียมแล้วก็พริกลงไปนะคะ เสิร์ฟได้แล้วอย่าลืมราดน้ำจิ้มสุกี้ตอนสุดท้ายนะคะ รสชาตินี่ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆแล้วก็กลมกล่อมด้วยนะคะ